โห ไม่รู้จะบอกยังไงเลยอะรู้แค่แบบว่าอยากให้ติดตามฟังคลิปต่อไปนะคะ พี่ปูจะเฉลยว่า e-learning อะมันทำให้ชีวิตคุณอะ ดียังไง ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่ปูหรือดร.ปูจากเพจ Researcherthailand นะคะ พบกันใหม่ มิติใหม่ใช้ไรกว่าเดิม วันนี้เหรอเราจะมาพูดเรื่องของ e-learning หลายคนบอกว่า e-learning มันคืออะไรพี่ปู มันคือศัพท์ใหม่หรือเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่นะ มันคือศัพท์ที่โห จริงๆแล้วมันมีมานานแล้วนะ เอาเป็นว่าตอนพี่ปูเรียนโทเนี่ย พี่ก็ได้ยินคำนี้แล้ว แต่ตอนที่พี่ได้ยินน่ะ คือพี่ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นเพราะอะไรรู้ไหม พี่รู้สึกว่า เฮ้ย กูไม่ต้องมานั่งเข้าห้องเรียนแล้วหรอ หลังจากนี้คือ กูเรียนที่ไหนก็ได้หรอ ฮะ มันมีอยู่จริงในโลกใบนี้หรอ พี่ก็เลยเริ่มแบบหา คำนิยามของมันว่า e-learning คืออะไร แต่ในความหมายของพี่ปูที่สรุปได้คือ anywhere เรียนที่ไหนก็ได้ เหมือนสมมุติว่ากินหมูกระทะอยู่ ก็ใส่หูฟังแล้วก็เปิดกล้อง ตอน 3 ทุ่มเรียนกับอาจารย์ anytime 3 ทุ่มก็ยังสามารถเรียนได้ any device ไม่จำเป็นต้องเปิดโน้ตบุ๊กแล้วค่อยเรียนอยู่ที่บ้าน เรียนผ่านมือถือก็เรียนได้ มันเลยทำให้เราอะชีวิตอะสบายขึ้น ลดเวลาในการเดินทาง ลดค่าใช้จ่ายในการไปนั่งเรียน เหลือเวลาไปทำให้ชีวิตมีความสุขมากขึ้น ตอนนี้ก็เลยเป็นมิติใหม่ของ Researcherthailand เหมือนกันที่ เราก็จะเป็นออนไลน์ 100% เพราะอะไรรู้ไหม 1 คือผู้เรียนน่ะสามารถเข้าถึงเราได้ง่าย เข้าถึงเวลาไหนก็ได้ เข้าถึงเทคโนโลยีตัวไหนก็ได้ ผ่านวิดีโอ ผ่าน ไฟล์ PDF แล้วก็มี Case Study หรือต้องการอยากเจอ Real Time ก็มี Zoom ออนไลน์ให้ แล้วชีวิตดีๆแบบนี้ เราจะไม่มาเรียนออนไลน์ด้วยกันเหรอคะ พี่ว่ามาเรียนด้วยกันนะ สนุกดีออกค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย